ลัคนาราศีเมถุนนะครับในช่วงจังหวะของครึ่งปีแรกมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่วงดิ่งเป็นช่วงทิ้งสุดท้ายและช่วงทิ้งทวนนะครับของดวงชะตาและไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินก่อนนะครับเรามาพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองกันก่อน ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่ เครียดหน่อยนะ ในช่วงไหนบ้างล่ะครับในช่วงจังหวะเดือนมกราเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคม3เดือนนี้เราอาจจะเครียดในการหาทรัพย์จะเครียดในเรื่องของเงินของทองที่มันจะต้องการหมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายอะไรหลายๆอย่างอยู่นะเพราะมันยังคงมีในเรื่องของรายจ่ายนะรายจ่ายในเรื่องของอะไรบ้างนะครับรายจ่ายในเรื่องของการซ่อมนะซ่อมสร้างอะไรต่างๆไปนะครับของเสียนะที่มันจะต้องมาปรับปรุงนะอย่างเช่นวัสดุภายในบ้านมันเสียรถซ่อมยังมีคงมีอยู่ไงนะครับอย่างบางคนใช้รถเก่านะครับหรือว่าการเดินทางอะไรต่างๆนะครับก็ต้องตรวจเช็คดูในเรื่องของสภาพรถยนต์นะครับให้ดีๆนะจะได้ไม่ต้อง มาเสียหายมาสูญเสียนะครับหรือว่ามีเคราะห์ในระหว่างเส้นทางในทุกๆเส้นทางที่จะเดินทางไปนะโดยเราจะเน้นในเรื่องของเดือนมกราคมกุมภาและมีนาโดยประมาณนะครับ3เดือนนี้ก่อนนะในเรื่องของการเสียต่างๆนะครับรวมถึงว่าอย่างบางทีอยากจะปรับปรุงนะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยอยากจะปรับปรุงนะครับเพิ่มเติมหลายๆอย่างที่มันเคยเก็บเอาไว้อะนะอย่างบางของหลายๆอย่างในบ้านเคยเก็บเอาไว้ก็ต้องเอาออกมาใช้พอออกมาจะเอาออกมาใช้ปุ๊บกลายเป็นว่าต้องมีเหตุนะต้องซ่อมบ้างอะไรบ้างนะครับแบบนี้นะครับเพราะนั้นจะมีรายจ่ายในลักษณะแบบนี้นะเบาๆนะครับในช่วงท้ายๆและช่วงดิ่งๆช่วงท้ายๆของดวงชะตาในเรื่องทรัพย์แล้วนะครับนี้จะมีรายจ่ายอีกส่วนหนึ่ง รายจ่ายในเรื่องของอะไรรายจ่ายในเรื่องของสุขภาพนะรายจ่ายในเรื่องของร่างกายอย่างบางคนเนี่ยนะครับ มีโรคประจำตัวนะครับก็จะมีการสูญเสียยาการไปตรวจร่างกายการพบแพทย์พบหมอ เบาๆนะอันนี้เบาๆกันไปนะช่วงที่ผมบอกเลยแหละมกราคมกุมภามีนา นะช่วงเสียทรัพย์จากเรื่องของสุขภาพนะครับอารมณ์ประมาณในลักษณะแบบนี้นะหรือบางทีบางคนเครียดนะ เครียดร่างกายแข็งแรงดีแต่เครียดนะพอเครียดปุ๊บก็เสียเงินไงเดินทางท่องเที่ยวเพื่อหาซื้อความสบายใจ ถ้ามีทรัพย์หน่อยเนี่ยนะครับก็พอไปเจอที่สบายอกสบายใจแล้วก็อยากจะย้ายถิ่นฐานอยากจะไปอยู่ที่ไกลอยากจะไปอยู่แดนไกลนะครับอารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเสียทรัพย์เพื่อเริ่มต้นนะมันยังคงมีเข้ามาอยู่ในช่วงแรกๆนะครับของดวงชะตา ทีนี้พอ ดาวในลักษณะแบบนี้นะมันมีอารมณ์แบบนี้เข้ามาก็จะต้องมีเกณฑ์นะครับยังมีเกณฑ์อยู่ว่า อยู่บางทีเนี่ยนะมีคนมาชวนนะครับมาชวนไปลงทุนอะไรต่างๆถ้ามัน ไม่ใช่เรื่องเคลียร์ถ้ามันไม่ใช่เรื่องดีๆเนี่ยนะครับเราก็แข็งใจเอาไว้นะเพราะยังเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเสียทรัพย์มีเคราะห์นะ หลายๆเรื่องอยู่นะครับช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยนะแค่ มกรากุมภาและมีนานะครับก็ปล่อยมันผ่านไปก่อนนะ แล้วค่อยจะมามีเรื่องดีกลับเข้ามา ในช่วงมกรากุมภามีนานะครับยังมีองค์เกณฑ์นะ ในเรื่องของการที่จะไปกู้นะไปกู้นะครับกู้ในเรื่องของอะไรบ้างนะครับกู้ในเรื่องเพื่อเตรียมซื้อบ้านเนี่ยไม่ใช่กู้เสียหายไงกู้เพื่อซื้อบ้านเนี่ยกู้เพื่อซื้อรถนะครับซื้อบ้านซื้อรถอะไรต่างๆนะครับเพื่อมาทำให้เกิดประโยชน์เนี่ยบางทีมาทำร้านนะมาตกแต่งร้านนะอยู่มีบ้านอยู่ก็ทำบ้านให้มันสามารถใช้งานแบบค้าขายได้นะสามารถทำบ้านให้แบบเกิดประโยชน์ได้นะสร้างทรัพย์ได้อะไรอารมณ์ประมาณแบบนี้นะก็จะมีเข้ามาอยู่นะครับเพราะนั้นเป็นช่วงกู้เพื่อหาทุนทรัพย์นะครับเข้ามารวมถึงว่าอย่างบางทีเนี่ยอยู่ดีๆมี หน่วยงานติดต่อเข้ามาไงเอาไหมสินเชื่อตัวนี้นะเราเองก็เอาไม่เอาดีเอาไม่เอาดีสุดท้ายตัดสินใจเอานะอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็จะมีเข้ามาเพราะนั้นเป็นช่วง เบาๆนะช่วงเบาๆในการที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของทรัพย์สินการเงินการทองนะครับ พอ ผ่านพ้นนะพอผ่านพ้นจาก ช่วงเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆอย่างมันพลิกเลยนะ มันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับเรื่องร้ายๆก็จะทยอยกลับมาเป็นเรื่องดีนะครับแต่ขอเราพูดถึงตั้งตัวช่วงเป็นตัวหลักไงนะมกราคมกุมภามีนาก็ยังจะมีเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บนะครับอย่างการติดเชื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเชื้อโควิดนะยังคงมีทยอยเข้ามาถึงตัวชาวเมถุนหรือมิถุนอยู่นะดังนั้นในเวลาเดินทางไปในที่ใดก็แล้วแต่นะครับอาจจะต้องระมัดระวังตัวให้มากนะเพราะมันเป็นช่วงดาวเข้ามาโคจรร่วมเรือนกันนะมันก็จะเข้มหน่อยในเรื่องของการระมัดระวังภัยนะบางคนบอกว่าแล้วถ้าฉันไปต่างประเทศดีไหมไปที่ไกลดีไหมจะผ่านพ้นไอ้เรื่องภัยไข้เจ็บเหล่านี้ไหมไม่ผ่านนะเขาเรียกว่าดักหน้าดักหลังนะครับนะก็ถือว่า สิ่งเดียวที่จะทำให้ปลอดภัยรอดปลอดภัยก็คือการที่เอาใจใส่ดูแลตัวเองให้มากๆนะครับเท่านั้นเองนะพอหลังจากนั้น มาดูดวงดาวกันต่อนะครับว่านะพอผ่านเข้าไปสู่เมษาพฤษภามิถุนาไปแล้วเนี่ยนะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างพอเข้าไปสู่ช่วงเมษาพฤษภามิถุนานะครับไม่ว่าจะทำงานอะไรทำสัมมาอาชีพอะไรเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเราจะได้เข้าไปอยู่ในส่วนที่ ในกลุ่มที่แบบว่าเฉพาะด้านเฉพาะทางมากยิ่งขึ้นนะอย่างสมมติทำโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งนะครับแล้วมันก็จะมีความชัดเจนไงต้องเข้าไปลุยเจาะลึกไงสมมติจะเป็นแพทย์เนี่ยก็จะเป็นแพทย์แบบเจาะลึกไปเลยนะในแต่ละด้านนะอารมณ์ประมาณนี้นะครับเป็นวิศวกรก็จะเจาะลึกไปในแต่ละเรื่องนะให้มันลึกเข้าไปเลยแล้วมันทำออกมาได้ดีอย่าเพิ่งไปตกใจดวงดาวมันนะว่าเอ้ยส่งเราไปทำงานที่มันยากขึ้นเขาเรียกว่าไปทำในส่วนที่ ไม่ใช่งานทั่วไปอ่ะไม่ใช่ว่าสิ่งที่คนอื่นเขาทำได้นะเราก็จะไปทำในเรื่องของการเจาะลึกในหลายๆเรื่องนะครับหลายๆประเด็นนะเข้ามานะครับแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่นะจะได้รับงานใหญ่งานตัวใหญ่นะครับ แต่ต้องเป็นงานที่โปร่งใสด้วยนะไม่ใช่งานที่ไม่โปร่งใส เพราะอะไรเพราะมันมีดาวของ การแบ่งแยกอยู่ไงนะครับในเรื่องของการโปร่งใสกับไม่โปร่งใสถ้ามันเป็นงานโปร่งใสเนี่ยนะครับชัดเจนเนี่ยเราจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ทำออกมาทำได้สำเร็จนะครับจะได้ประสบพบกับชื่อเสียงนะครับเขาเรียกว่าอย่างเช่นว่าทำงานอะไรอยู่นะคนเขาก็จะรู้จักเราและจะเริ่มรู้จักเราจะเริ่มยอมรับเรานะครับในหลายๆเรื่องมากยิ่งขึ้นนะครับในปี2566นี้ตั้งแต่ช่วงเมษายนนะครับเป็นต้นไปนะครับจะมีเรื่องใหญ่ๆเรื่องดีๆนั้นโคจรทยอยกลับเข้ามา บางคนนะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะมีเรื่องอย่างว่าถ้า บางคนคบกันมา นานๆนะคบกันมานานๆแล้วรักกันมาก ช่วงโอกาสในที่มันจะลงเอยกันยากนะครับพอเข้าสู่เดือนเมษายนนะความจริงก่อนเมษายนนะเอามาช่วงมีนาเมษาเนี่ยแหละเราตีไปเป็นเมษาหลักๆก่อน ก็จะมีเหตุนะมีเกณฑ์มีข่าวๆแล้วจะเริ่มวางหลักฐานจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวให้มันมีความมั่นคงนะในชีวิตความรักในชีวิตคู่ครองนะมันก็จะมีความมั่นคงยิ่งขึ้นไปนะครับทั้งคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะ ซื้อนู่นซื้อนี่สร้างความมั่นคงสร้างนู่นสร้างนี่นะครับ สร้างความมั่นคงให้กับชะตาชีวิตมากๆขึ้นไปนะก็ถือว่าเป็นปีดีไงไม่ใช่เป็นปีไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกนี่เริ่มดีแล้วก็เราก็ตั้งใจทำบุญทำกุศลทำสุนทานนะครับคนที่มัน รักกันมานานเนี่ยนะครับก็จะเริ่มลงเอยกันไงนะจะเริ่มคิดวางแผนแล้วจะต้องแต่งแล้วนะจะต้องจดทะเบียนแล้วนะจะต้องมีในแง่ของกฎหมายนะครับเข้ามาส่วนใหญ่จะแต่งแล้วจะต่อท้ายด้วยจดทะเบียนนะครับโดยเป็นส่วนใหญ่หรือว่าจะจดทะเบียนอย่างเดียวก็ได้นะครับลัคนาราศีเมถุนดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดีหลายเรื่องนะครับทั้งการงานทั้งในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่จะต้องระมัดระวังมาอย่าประมาทเนี่ยมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเท่านั้นแหละนะพอเข้าสู่เมษาเรื่อยๆไปแล้วคราวนี้ยาวแล้วชีวิตเรา ติดลมบนขึ้นมายาวแล้วไอ้ที่มันดิ่งๆมาเก่าก่อนนะก็ปล่อยมันดิ่งนะดูไปเป็นประสบการณ์ดูเอาไว้เก็บเอาไว้เป็นเรื่องเล่านะว่าโอ้ฉันเคยผ่าน ความทรมานแบบนี้มาฉันเคยผ่านความโดดเดี่ยวอย่างนี้มานะฟ้าเปิดจริงจังแล้วนะปี2566นี้นะครับทีนี้มีอะไรอีกนะครับสิ่งต้องระมัดระวัง ก็คืออย่างกลุ่มพวกธุรกิจที่ไม่โปร่งใสนะก็จะเริ่มค่อยๆถูก หมายถึงไม่ถึงเมถุนนะเราไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะหมายถึงเมถุนนะ ถ้าทำงานอะไรอยู่นะครับที่มันไม่โปร่งใสมันก็จะเริ่มค่อยๆไม่โปร่งใสคือบางทีปิดเป็นความลับนะไม่ใช่เรื่องอะไรหรอกนะปิดเป็นความลับ นะก็จะเริ่มแบบ โปร่งใสขึ้นมานะปรับปรุงให้มันโปร่งใสขึ้นมาแล้วมันก็อยู่ระยะยาวแล้วไงนะเพราะบางทีอะไรที่มันไม่โอเคมันจะถูกถอยเก็บเข้าไปนะถอยเก็บเข้าไปแล้วก็ ไม่ได้จะให้ดีกับดวงชะตาสักเท่าไหร่นะเพราะนั้นเรื่องไม่ดีเขาเรียกว่าจะเริ่มถอยห่างทิ้งออกไปในดวงชะตาสุขภาพก็จะเริ่มกลับมาฟื้นขึ้นแข็งแรงขึ้นอย่างบางคนที่ผ่านมาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งซึมเศร้าเข้าหานะไม่อยากออกกำลังกายไม่อยากขยับตัวไม่อยากจะทำอะไร เข้าสู่ครึ่งหลังนะครับของครึ่งแรกปี66เนี่ยเริ่มออกกำลังกายร่างกายกลับฟื้นฟูไง นะบางคนเมถุนส่วนใหญ่หน้าตาดีนะ เราอย่าไปดูถูกตัวเองนะครับเราเรียกความงดงามเราเรียกความหล่อความสวยของเรากลับคืนขึ้นมาได้นะครับเป็นต้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งการกินดีอยู่ดีหมายถึงว่ากินอยู่ดีไม่ใช่อะไรนะคือแบบว่าเลือกกินอะเลือกกินของดีนะกินจะเริ่มเลือกกินแล้วเลือกกินของดีเริ่มกินของที่อาหารที่ให้ประโยชน์กับสุขภาพนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเริ่มฟื้นมาทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปี2566นะครึ่งหลังของครึ่งแรกปี2566เนี่ยตั้งแต่เมษายนเป็นต้นไป ลัคนาราศีเมถุนดวงเปิดครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์อำนวยอวยพรอวยชัยให้ทุกๆลัคนาราศี ประสบความร่ำรวยสำเร็จในทุกๆอย่างที่ปรารถนาตลอดปี 2566 นี้เทอญ